โอเคค่ะทุกคนก็สวัสดีทุกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็มาอยู่กับ Enjoy นะจ๊ะอีกแล้วนั่นเอง ก่อนอื่นเลยทุกคนขอแจ้งนิดนึงนะ ช่วงนี้ที่ Enjoy ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าเนื่องจากกิจกรรมของ rov ที่มันอัปเดตเข้ามาเนี่ย บางกิจกรรม Enjoy ก็มี skin ครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และ Enjoy เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังอยากรอดูนะคะรีวิว ไอ ดี ของ Enjoy แน่นอนนะว่ามี skin อะไรบ้างนั่นเอง แต่ก็อดใจรอกันนิดนึงนะทุกคน Enjoy อยากให้มันมีครบมากกว่านี้นะคะ และอย่างเช่นกิจกรรมนี้ค่ะทุกคนวงแหวนเวท Esteem นะคะก็จะมี skin ของลอเรียลแล้วก็อารัมนะคะที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้เนี่ย Enjoy คงไม่ได้มาสุ่มให้ทุกคนดูแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่า Enjoy เนี่ยมีครบแล้วนะคะสอง skin นี้อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะและอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเป็นกิจกรรมอัปเกรด skin นะคะกิจกรรมนี้ Enjoy บอกเลยว่าไม่อยากทำแล้วก็ไม่อยากเล่นนะเพราะว่ามันใช้ skin อีกหนึ่งระดับอัพไปอีกหนึ่งระดับนะคะเราก็ต้องเสียอีกหนึ่งตัวไปนั่นเองทุกคนมันอาจจะคุ้มสำหรับบางคนนะคะแต่สำหรับ Enjoy เนี่ย Enjoy ไม่อยากเสีย skin ใด skin หนึ่งไปนะคะก็เลยไม่ได้เล่นนะคะและกิจกรรมนี้นะคะทุกคนตราอัญเชิญพรคู่รักนะที่เข้ามาในวันนี้เหมือนกันนะคะเป็นกิจกรรมนี้แหละที่ Enjoy จะมาเล่นนั่นเองก็ใกล้จะวันวาเลนไทน์แล้วนะคะก็มาเล่นกิจกรรมอะไรที่มันเกี่ยวกับคู่รักหน่อยละกันนะคะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยเปิดกล่องขอพรขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองและขั้นสูงสุดนะคะเพียงสามสิบห้าคูปองจำกัดห้าครั้งค่ะทุกคนก็มาลุ้นกันนะคะและก่อนที่เราจะเข้าไปลุ้นนะคะเราก็ต้องใช้คูปองในการลุ้นแน่นอน Enjoy แนะนำเพจเติมคูปองเพจนี้เลยค่ะ
โกลเด้นเติมเกมค่ะ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะมีราคาที่ถูกที่สุดและก็แบบจุกๆนะคะ ที่เขาอัปเดตราคามาใหม่ ง่ายๆค่ะทุกคน เพียง add ไลน์ไปที่ แอทโกลเด้นเติมเกมนะคะ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะ เดี๋ยวจะหากันไม่เจอ และเขาก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายค่ะ หากใครที่สนใจ Enjoy ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วค่ะทุกคน
โอเคทุกคนเติมมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะเราก็กดเข้าไปดูกิจกรรมนี้ก่อนสำหรับกิจกรรมนี้ทุกคน Enjoy จะซื้อทีเดียวห้ากล่องเลยนะคะมันจะใช้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคูปองนะคะเราก็กดไป เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดกันทีละกล่องดีกว่าและก่อนที่เราจะไปเปิดลุ้นกันนะคะก็ต้องแวะมาซื้อ skin ของวูคองหน่อยละกันนะคะในราคาเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนะคะมาเดี๋ยวกดเข้าไปดูนะเพราะ Enjoy ยังไม่ได้ซื้อเลยนะคะปกติขายอยู่ที่ห้าร้อยสิบคูปองซื้อไปเลยละกันทุกคนสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนะคะ
Hey everyone! <laughs> The king has arrived!
โอเค ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนอาจจะไม่ได้เล่นนะเพราะว่า Enjoy เล่นไม่เป็นนะคะสำหรับตัวนี้นั่นเองเก็บไว้ซื้อเก็บไว้ค่ะทุกคนของมันต้องมีนะคะมาค่ะทุกคนเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะพรคู่รักมีทั้งหมดห้ากล่องนะเดี๋ยวเรากดไปก่อนเลยนะคะพรขั้นที่หนึ่ง ดูดิจะเป็นยังไง พรคู่รักสองนะคะเดี๋ยวลองเปิดไปนะมันจะเป็นยังไงทุกคน โอ้ ได้ดอกไม้วาเลนไทน์อ่ะทุกคนสำหรับกล่องนี้นะคะ เอาง่ายๆเลยนะ ก็จะมีดอกไม้วาเลนไทน์นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้รับตราอัญเชิญพรคู่รักสองนั่นเอง โอเค ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ แต่ก็อยากเปิดนั่นแหละ มา เปิดไปเลยนะคะทุกคน เฮ้ย มันได้แต่ดอกไม้อ่ะ มันไม่ได้แบบอย่างอื่นบ้างเลยหรอ โอเคมาแล้วพรคู่รักสองนะคะ เดี๋ยวเปิดพรคู่รักให้หมดก่อนละกัน โอ้โห ได้แต่ดอกไม้นะคะ ทุกคน น่าจะออกยากอยู่นะ ที่มันเป็นตราอัญเชิญอะ มาหรือเปล่า อือหือ ดอกไม้ล้วนๆเลยนะ สำหรับกิจกรรมนี้ใครที่อยากเล่นก็ได้แต่ดอกไม้นะคะ น่าจะเป็นการเก็บสะสมนะคะ ทุกคนอาจจะรอกิจกรรมที่มันอัปเดตมาพรุ่งนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาแล้วนั่นเองนี่ค่ะทุกคนวันนี้จอยเพิ่งเติมคูปองไปนะคะ ก็มากดรับรางวัลก่อนเลย ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ยกล่องวาเลนไทน์ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ ได้มาสามกล่องนะทุกคน ทุกคนสำหรับกล่องวาเลนไทน์นะคะ ในกล่องเนี่ยมันก็จะมีชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วน skin นะคะ แล้วก็ดอกไม้วาเลนไทน์ สิบถึงห้าสิบ ดอกนะคะ เปอร์เซ็นต์ออกเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงห้า ดอกเนี่ยโอกาสออกอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชิ้นส่วน skin หรือฮีโร่เนี่ย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ โอกาสออกสูงที่สุดเลยก็จะเป็น หนึ่งถึงห้า ดอกนะคะ มาดูกันดีกว่า Enjoy มีอยู่ สาม กล่องนะคะ เปิดไปเลยละกันทุกคน สาม กล่องเลยนะ ดูดิจะได้สักกี่ดอก เฮ้ย เอาจริงนี่ ได้ชิ้นส่วนฮีโร่สามชิ้นเลยนะคะ ดอกไม้ไม่ออกสักอันนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เรามีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบ ดอก นี่เลยค่ะทุกคนสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ที่เอาไว้ใช้แลก skin ในวันวาเลนไทน์ แล้วก็มีกรอบโปรไฟล์ แล้วก็มี skin ของฮีโร่นะคะ โอ้โห ซึ่งจอยก็มีครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
My heart set on you.
แต่ว่า skin นี้ของเทลเนี่ย Enjoy ยังไม่มีนะคะ skin วาเลนไทน์ทุกคน Love Swan นะคะ อยากได้เหมือนกันนะ
One kiss is all I ask.
แล้วก็อีกหนึ่ง skin ทุกคนเป็นของมอทอสนะคะ Love Swan เหมือนกัน เดี๋ยวนะ Enjoy เพิ่งรู้ว่ามอทอสกับเทลเป็นคู่รักกันหรอ <laughs> อันนี้คือไม่ได้ติดตามนะคะ ก็เพิ่งรู้นั่นเองนะคะ อยากได้ทั้งสอง skin เลยทุกคน นี่ค่ะทุกคน
I'll take care of those failures and protect Yenna.
แล้ว ก็ skin ของมูราดตัวนี้นะคะ เป็น limited สีส้มนะคะ ดูจาก background ข้างหลังแล้วเนี่ย คล้ายๆของ skin เยน่าเลยทุกคนไม่รู้ว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่า อันนี้ Enjoy ก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็สำหรับ skin นี้คิดว่าไม่เอาดีกว่านั่นเอง ทุกคนแล้วก็สำหรับกิจกรรมร้านค้าพเนจรเนี่ย Enjoy ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะคะ เพราะว่ามันมีครบทุก skin แล้วนะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะและสำหรับกิจกรรมที่มันอัปเดตเข้ามาก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนคลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยก็ต้องขออภัยนะคะ เนื่องจากว่ามันไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วนะสำหรับคลิปนี้จอยก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์และก็ติดตามเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ ทุกคน รอกิจกรรมที่มันอัปเดตเข้ามาพรุ่งนี้ดีกว่านะคะ มาดูกันว่ามันจะมีดอกกุหลาบให้เราเข้ามาลุ้นอีกหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ